สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ทุกๆคนนะคะ วันนี้ก็มาพบกับคุณครูสุกัญญา ในรายวิชาวิทยาศาสตร์เช่นเคยค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนต่อเนื่องกันในบทที่ 2 ส่วนต่างๆของพืชดอกค่ะ และจากสัปดาห์ที่ผ่านมาเราก็ได้ทราบกันแล้วนะคะ ว่าหน้าที่ส่วนต่างๆของพืชดอกมีอะไรกันบ้างนะคะ แล้วเราก็ได้ทำกิจกรรมที่ 1.1 นะคะ ที่เป็นกิจกรรมที่เกี่ยวเนื่องกับรากและลำต้นเนี่ยมีหน้าที่อะไรกันไปแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้ก่อนที่เราจะไปเริ่มเรียนในเรื่องใหม่กันค่ะ เราไปทบทวนความรู้จากสัปดาห์ที่ผ่านมากันก่อนเลยดีกว่าค่ะ สำหรับการทบทวนความรู้จากสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ ครูก็มีคำถามมาถามนักเรียนด้วยค่ะ พืชใช้ส่วนใดในการยึดพยุงลำต้น ดูดน้ำและธาตุอาหารคะ ครูเชื่อว่านักเรียนนะคะ จะต้องตอบได้ทุกๆคนแน่ๆเลยค่ะ ถูกต้องค่ะ รากจะทำหน้าที่ในการยึดพยุงลำต้น แล้วก็ดูดน้ำแล้วก็ธาตุอาหารด้วยนะคะ นักเรียนเรานะคะสามารถสังเกตได้เลยจากที่เราได้ทำกิจกรรมการทดลองในสัปดาห์ที่ผ่านมา ที่เรานำต้นเทียนไปแช่ไว้ในน้ำสีแดง และเมื่อเรานำรากต้นเทียนมาทำการตัดทั้งตามยาวและตามขวาง เราจะเห็นได้ว่าภายในรากมีน้ำสีแดงอยู่ นั่นหมายความว่ารากได้ทำการดูดน้ำนั่นเองค่ะ เอาละค่ะ และตรงนี้นะคะครูก็ขอเพิ่มเติมจากสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ นอกจากรากของพืชจะทำหน้าที่ในการยึดลำต้นให้ตั้งตรงอยู่กับดินแล้วทำหน้าที่ในการดูดน้ำและธาตุอาหารแล้วนะคะ รากของพืชบางชนิดก็ยังทำหน้าที่ในการสะสมอาหารด้วยค่ะ รากสะสมอาหารนะคะ ก็จะสะสมอาหารที่ได้รับมาจากการสังเคราะห์ด้วยแสงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของแป้ง น้ำตาลหรือว่าโปรตีนต่างๆนั่นเองค่ะ ซึ่งตัวอย่างพืชนะคะที่มีรากในการสะสมสารอาหารนะคะ ก็คือแครอท บีทรูท แล้วก็หัวผักกาดนั่นเองค่ะ แล้วนักเรียนทราบไหมคะ ว่าพืชเนี่ยใช้ส่วนใดในการลำเลียงน้ำและลำเลียงธาตุอาหารคะ ครูเชื่อว่านักเรียนของครูนะคะ ตอบถูกทุกๆคนแน่เลยค่ะ ถูกต้องค่ะ พืชนะคะจะใช้ลำต้นในการลำเลียงน้ำแล้วก็ลำเลียงธาตุอาหารนะคะ ซึ่งเรานะคะสามารถสังเกตได้จากการทดลองในสัปดาห์ที่ผ่านมา ที่เรานำลำต้นของต้นเทียนมาทำการตัดทั้งตามยาวและตามขวางแล้วนะคะ เราจะเห็นได้ว่าน้ำสีแดงค่ะ ได้เคลื่อนที่ไปยังลำต้นด้วยนั่นเองค่ะ ซึ่งในส่วนของการลำเลียงนะคะ ก็จะลำเลียงโดยการผ่านท่อลำเลียงค่ะ ซึ่งท่อลำเลียงของพืชนะคะ ก็จะแยกเป็น2แบบ ก็คือเป็นท่อลำเลียงน้ำแล้วก็ท่อลำเลียงอาหารค่ะสำหรับท่อลำเลียงน้ำนะคะ ก็จะลำเลียงน้ำจากรากไปยังลำต้นและไปยังส่วนต่างๆของพืช แต่ถ้าเป็นท่อลำเลียงอาหารเนี่ยจะลำเลียงอาหารมาจากใบ แล้วก็ส่งไปยังส่วนต่างๆของพืชนั่นเองค่ะ เอาละค่ะ และตอนนี้นะคะ ครูก็มีคำถามมาให้นักเรียนเนี่ยลองคิดดูด้วยนะคะ นักเรียนเคยเห็นไหมคะ การปลูกพืชกลับหัว นักเรียนคิดว่าการปลูกพืชกลับหัวจะลำเลียงน้ำและธาตุอาหารได้หรือไม่อย่างไรคะ ครูขอเฉลยคำตอบเลยแล้วกันนะคะ ในการที่เรานะคะทำการปลูกพืชกลับหัว พืชนั้นนะคะสามารถที่จะลำเลียงน้ำแล้วก็ธาตุอาหารได้ตามปกติเลยค่ะ เพราะว่าการลำเลียงน้ำและธาตุอาหารไม่ได้ขึ้นอยู่กับแรงดึงดูดของโลกนะคะ แต่ว่าขึ้นอยู่กับการคายน้ำของพืชค่ะ ซึ่งการคายน้ำของพืชนะคะ ก็จะเกิดขึ้นที่ใบ เมื่อทำให้น้ำออกมาจากใบ พืชก็จะทำการดูดน้ำนะคะ มาแทนโดยดูดน้ำมาจากรากค่ะ โดยทิศทางในการดูดน้ำนะคะ ก็จะเป็นทิศทางจากรากไปสู่ใบนั่นเองค่ะ เอาละค่ะ และตอนนี้นะคะเราก็ทบทวนความรู้ในส่วนของรากและลำต้นกันไปแล้วนะคะ และตอนนี้นะคะ ครูก็มีคำถามสำคัญอีกหนึ่งคำถามมาถามนักเรียนก่อนที่เราจะเข้าสู่บทเรียนของเราในวันนี้นะคะ นักเรียนทราบไหมคะ ว่าพืชใช้ส่วนใดในการสร้างอาหาร โดยการสังเคราะห์ด้วยแสงคะ จากที่เราเรียนมาในสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ ครูเชื่อว่านักเรียนก็คงจะตอบได้แล้วนะคะ ว่าส่วนที่ทำการสร้างอาหารของพืชก็คือใบพืชนั่นเองค่ะ แล้วนักเรียนทราบไหมคะ ว่าใบพืชมีหน้าที่และประโยชน์อย่างไร อาหารที่ใบสร้างขึ้นนั้นคืออะไร และการสร้างอาหารของพืชจะต้องใช้อะไรบ้างคะ จากคำถาม 3 ข้อนี้นะคะ เดี๋ยวครูจะให้เวลานักเรียนคิดคำตอบสักครู่ค่ะ ในระหว่างนี้นะคะ นักเรียนสามารถที่จะกดพักวิดีโอเพื่อคิดคำตอบ เมื่อนักเรียนคิดคำตอบเสร็จแล้ว นักเรียนสามารถที่จะกดเล่นวิดีโอเพื่อเรียนต่อได้เลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ และตอนนี้ครูเชื่อว่านักเรียนทุกๆคนนะคะ ก็คงจะคิดคำตอบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ นักเรียนเก็บคำตอบของนักเรียนไว้ก่อนนะคะ แต่ถ้าตรงไหนที่นักเรียนยังตอบไม่ได้ก็ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวเราไปหาคำตอบกันเลยดีกว่าค่ะ จากการทำกิจกรรมที่ 1.2 ใบของพืชทำหน้าที่อะไรกันค่ะ โดยในกิจกรรมที่ 1.2 นี้นะคะ ครูก็ได้แบ่งการทดลองออกเป็น 2 ตอนด้วยกันค่ะ ซึ่งการทดลองในตอนแรกนะคะ สิ่งที่เราจะต้องใช้ก็คือแป้งทั้ง 3 ชนิดนะคะ ก็คือมีแป้งข้าวโพด แป้งมันสำปะหลัง แล้วก็แป้งฝุ่นค่ะ และสารที่เราจะใช้นะคะ ก็คือสารละลายไอโอดีนค่ะ อุปกรณ์นะคะที่จะต้องใช้ก็จะมีจานหลุมนะคะ แล้วก็หลอดหยดค่ะนักเรียน โดยสำหรับแป้งทั้ง 3 ชนิดนี้นะคะ แป้งข้าวโพดกับแป้งมันสำปะหลังจะทำมาจากพืชค่ะ ซึ่งแป้งข้าวโพดนะคะ ก็จะทำมาจากข้าวโพด แป้งมันสำปะหลังก็จะทำมาจากมันสำปะหลังค่ะ ส่วนแป้งฝุ่นนะคะ จะทำมาจากแร่ชนิดหนึ่งนะคะ นักเรียนไม่ได้ทำมาจากพืชนะคะ และสำหรับวิธีการทดลองค่ะ เราก็จะทำการตักแป้งนะคะ ทั้ง 3 ชนิดนี้ค่ะ ไปใส่ไว้ในจานหลุมนะคะ แล้วก็กำหนดหมายเลข 1 2 3 นะคะ ว่าหมายเลขใดนะคะ จะเป็นแป้งชนิดใด หลังจากนั้นก็จะทำการหยดสารละลายไอโอดีนลงไปค่ะ และในวันนี้นะคะ ครูก็มีคลิปวิดีโอการทดลองมาฝากนักเรียนกันด้วยค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปชมคลิปวิดีโอการทดลองนะคะ สิ่งที่นักเรียนจะต้องสังเกตในการทดลองนี้ก็คือ สังเกตแป้งทั้ง 3 ชนิดนี้ก่อนที่จะทำการหยดสารละลายไอโอดีน และเมื่อทำการหยดสารละลายไอโอดีนแล้วนะคะ นักเรียนจะต้องทำการสังเกตแป้งทั้ง 3 ชนิดนี้อีกครั้งค่ะ เราไปชมคลิปวิดีโอการทดลองกันเลยดีกว่าค่ะ อันดับแรกค่ะ นักเรียนนะคะจะต้องทำการสังเกตลักษณะนะคะของสีแป้งทั้ง 3 ชนิดนี้นะคะ ต่อมาค่ะทำการสังเกตสีของสารละลายไอโอดีนค่ะ หลังจากนั้นเราก็มาทำการสังเกตลักษณะของแป้งหลังจากที่ทำการหยดสารละลายไอโอดีนลงไปค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียนหลังจากที่เรานะคะได้ไปชมคลิปวิดีโอการทดลองกันแล้วนะคะ ผลการทดลองจะเป็นดังนี้ค่ะ สำหรับในหมายเลข1นะคะ ในส่วนของแป้งข้าวโพด เมื่อเราทำการสังเกตแป้งข้าวโพดก่อนที่จะทำการหยดสารละลายไอโอดีน เราจะเห็นได้ว่าแป้งข้าวโพดมีลักษณะเป็นผงสีขาวออกเหลืองนิดๆนะคะ และเมื่อเราได้ทำการหยดสารละลายไอโอดีนลงไปจะเห็นได้ว่าละลายไอโอดีนค่ะจะซึมลงไปในแป้งข้าวโพดและแป้งนะคะ ก็เกิดการเปลี่ยนแปลงสีเป็นสีน้ำเงินเข้มจนเกือบดำค่ะ ส่วนในหมายเลข 2 นะคะ แป้งมันสำปะหลัง ก่อนที่จะทำการหยดสารละลายไอโอดีนจะมีลักษณะเป็นผงสีขาวค่ะ เมื่อทำการหยดสารละลายไอโอดีนลงไปแล้วนะคะ เกิดการเปลี่ยนแปลงก็คือสารละลายไอโอดีนจะซึมลงไปในแป้งค่ะ และแป้งก็จะเกิดการเปลี่ยนแปลงสีเป็นสีน้ำเงินเข้มจนเกือบดำนั่นเองค่ะ และสำหรับในหมายเลข 3 นะคะ ในส่วนของแป้งฝุ่น ก่อนที่จะทำการหยดสารละลายไอโอดีน เราจะสังเกตเห็นได้ว่าแป้งฝุ่นมีลักษณะเป็นผงสีขาวค่ะ เมื่อทำการหยดสารละลายไอโอดีนลงไปนะคะ เราจะสังเกตเห็นได้ว่าสารละลายไอโอดีนค่ะจะกลิ้งอยู่บนแป้งค่ะ และส่วนของแป้งนะคะที่ไปสัมผัสกับสารละลายไอโอดีนก็จะมีสีน้ำตาลค่ะ เมื่อเราลองสังเกตดูดีๆอีกทีนะคะ เราจะเห็นได้ว่าสารละลายไอโอดีนนั้นมีสีน้ำตาลใช่ไหมคะนักเรียน แต่เมื่อเราทำการหยดลงไปในแป้งข้าวโพดและแป้งมันสำปะหลัง มันก็เกิดการเปลี่ยนแปลงสี แต่เมื่อหยดลงไปในแป้งฝุ่นก็ยังคงมีสีน้ำตาลเช่นเดิมค่ะ แล้วนักเรียนคิดว่าเราจะสรุปการทดลองนี้ได้ว่าอย่างไรกันคะ เราก็สามารถสรุปจากการทดลองนี้ได้ว่า เมื่อเราทำการหยดสารละลายไอโอดีนลงบนแป้งที่ทำจากพืช จะเห็นได้ว่าจะเกิดการเปลี่ยนแปลงสีเป็นสีน้ำเงินเข้มจนเกือบดำแต่เมื่อเราทำการหยดสารละลายไอโอดีนลงบนแป้งที่ไม่ได้ทำมาจากพืชนะคะ มันก็ไม่เกิดการเปลี่ยนแปลงสีค่ะ ก็เป็นสีน้ำตาลเช่นเดิม ซึ่งเป็นสีของสารละลายไอโอดีนนั่นเองค่ะ เอาละค่ะ และจากการทดลองในข้อที่ 1 นะคะ เราก็จะเห็นได้ว่าเราสามารถที่จะตรวจสอบหาแป้งได้โดยการใช้สารละลายไอโอดีนนั่นเองค่ะ โดยสารละลายไอโอดีนนะคะ เราจะนำมาใช้ในการทดสอบแป้ง ถ้าสารที่เราทำการทดสอบ หรือสิ่งที่เราทำการทดสอบนั้น มีแป้งปะปนอยู่นะคะ จะเห็นได้ว่าสารละลายไอโอดีนหรือสิ่งของเหล่านั้นจะเกิดการเปลี่ยนแปลงสีเป็นสีน้ำเงิน หรือสีน้ำเงินเข้มจนเกือบดำหรือสีม่วงจนเกือบดำนั่นเองค่ะ จากข้อมูลตรงนี้นะคะนักเรียนเราก็จะใช้สารละลายไอโอดีนนะคะ ไปทำการทดลองต่อกันในตอนที่ 2 ค่ะ โดยเราจะนำไปทำการทดลองกับใบพืชนะคะ เดี๋ยวเราไปทดสอบกันดีกว่าค่ะ ว่าในใบพืชนั้นมีแป้งอยู่หรือไม่ เอาละค่ะ และสำหรับการทดลองในตอนที่ 2 นี้นะคะ จะเกี่ยวเนื่องกับการสร้างอาหารของพืชค่ะ เราจะมาลองพิสูจน์กันนะคะ ว่าในใบพืชเนี่ยมีแป้งอยู่หรือไม่ โดยจากตรงนี้นะคะ ครูก็จะทำการอธิบายขั้นตอนการทำกิจกรรมแบบคร่าวๆ แล้วก็จะทำการสรุปผลการทำกิจกรรมให้นักเรียนเลยนะคะ สำหรับในการทดลองตอนที่ 2 นี้นะคะ สิ่งที่เราจะต้องเตรียมก็คือบีเกอร์ น้ำ ชุดตะเกียงแอลกอฮอล์ หลอดทดลอง เอทิลแอลกอฮอล์ จานเพาะเชื้อ แล้วก็สารละลายไอโอดีนค่ะ สำหรับขั้นตอนในการทดลองนะคะ อันดับแรกนะคะ เราจะทำการตั้งชุดตะเกียงแอลกอฮอล์ค่ะ แล้วก็นำน้ำใส่ในบีเกอร์ แล้วเราก็นำใบไม้นะคะมาใส่ เราจะทำการต้มใบพืชในน้ำเดือดนะคะ 5 นาที หลังจากนั้นค่ะ เราก็จะนำใบพืชนะคะ มาต้มในเอทิลแอลกอฮอล์ค่ะ แต่เรานะคะจะไม่นำเอทิลแอลกอฮอล์มาตั้งไฟโดยตรงนะคะ เนื่องจากว่าเอทิลแอลกอฮอล์เป็นสารไวไฟค่ะ เราจึงจะนำใบพืชนะคะ ไปใส่ไว้ในหลอดทดลอง แล้วก็ใส่เอทิลแอลกอฮอล์ลงไปนะคะ แล้วก็นำไปต้มค่ะ โดยหลอดทดลองนะคะ จะได้รับความร้อนจากน้ำในบีกเกอร์ค่ะ ในขั้นตอนนี้นะคะ เราจะทำการต้มจนกระทั่งใบพืชนะคะ เปลี่ยนสีเป็นสีซีดขาวนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะนำใบพืชมาล้างด้วยน้ำแล้วก็นำไปใส่ไว้นะคะ ในจานเพาะเชื้อ แล้วทำการหยดสารละลายไอโอดีนเพื่อทำการทดสอบค่ะ และจากการทดลองในตอนที่2นะคะ ผลการทดลองจะเป็นดังนี้ค่ะสำหรับในจานเพาะเชื้อใบที่1นะคะ จะเป็นใบพืชนะคะ ที่ได้ทำการทดลองและทำการหยดสารละลายไอโอดีนมาแล้วค่ะสำหรับจานเพาะเชื้อใบที่2คือใบพืชที่ทำการต้มนะคะ แต่ยังไม่มีการหยดสารละลายไอโอดีนค่ะ และในจานเพาะเชื้อใบที่3นะคะ จะเป็นใบพืชที่ยังไม่ผ่านการต้มเลยค่ะ จากตรงนี้นะคะ เดี๋ยวครูนะคะ จะให้นักเรียนทำการสังเกตดูนะคะ ว่ามีความแตกต่างกันอย่างไรบ้างค่ะ เอาละค่ะ และจากจานเพาะเชื้อใบที่1นะคะ ที่เรานะคะได้ทำการนำใบพืชมาทำการทดสอบด้วยสารละลายไอโอดีนแล้วนะคะ เราจะสังเกตเห็นได้ว่าสารละลายไอโอดีนค่ะ เกิดการเปลี่ยนแปลงสีจากสีน้ำตาลไปเป็นสีน้ำเงินเข้มจนเกือบดำค่ะ และเมื่อเรานะคะลองไปเปรียบเทียบกับการทดลองในตอนที่1ของเรานะคะ ในส่วนที่มีแป้งนะคะ เราจะเห็นได้ว่าจะเกิดการเปลี่ยนแปลงสีเป็นสีน้ำเงินเข้มจนเกือบดำนั่นเองค่ะ ตรงนี้นะคะเราก็สามารถที่จะสรุปได้แล้วนะคะ ว่าในใบพืชนั้นมีแป้งสะสมอยู่นั่นเองค่ะ แล้วนักเรียนเคยสงสัยไหมคะ ว่าถ้าหากในใบพืชไม่ได้มีสีเขียวล่ะคะนักเรียน ยกตัวอย่างเช่น ใบชบาด่าง ที่ในใบพืชมีทั้งสีเขียวและสีขาว นักเรียนคิดว่าใบพืชเหล่านี้จะมีการสังเคราะห์ด้วยแสง และมีแป้งสะสมอยู่ในใบหรือไม่คะ ถ้าเราอยากจะทราบนะคะนักเรียนเราก็จะต้องไปทำการทดลองกันค่ะ และเมื่อเรานะคะได้นำใบชบาด่างไปทำการทดลอง เช่นเดียวกันกับการทดลองในตอนที่2นะคะ และทำการหยดสารละลายไอโอดีนลงไปแล้วจะเห็นได้ว่าใบชบาด่างบริเวณที่มีสีเขียวเมื่อหยดสารละลายไอโอดีนลงไปแล้วนะคะ จะเกิดการเปลี่ยนแปลงสีเป็นสีน้ำเงินเข้มจนเกือบดำค่ะ ส่วนบริเวณที่มีสีขาวนะคะ ก็จะเป็นสีน้ำตาลค่ะ ซึ่งเป็นสีของสารละลายไอโอดีนนั่นเองค่ะ หมายความว่าในบริเวณที่มีสีเขียวจะมีแป้งสะสมอยู่ และในบริเวณที่มีสีขาวไม่มีแป้งสะสมอยู่นั่นเองค่ะ เอาละค่ะนักเรียนหลังจากที่เรานะคะ ได้เรียนรู้นะคะแล้วก็ได้สรุปผลต่างๆในการทดลองในกิจกรรมที่ 1.2 ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะนักเรียนสามารถตอบได้หรือยังคะว่าใบของพืชนั้นมีหน้าที่และมีประโยชน์อย่างไร ครูเชื่อว่านักเรียนของครูนะคะจะต้องตอบได้ทุกๆคนแน่ๆเลยค่ะ สำหรับคำตอบของคำถามนี้นะคะใบของพืชนั้นก็จะมีหน้าที่ในการสร้างอาหารค่ะโดยการสร้างอาหารของพืชจะต้องใช้กระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงนั่นเองค่ะ และจากคำถามที่ครูนะคะเคยให้นักเรียนเนี่ยคิดคำตอบเอาไว้นักเรียนทราบหรือยังคะว่าอาหารที่พืชสร้างขึ้นคืออะไร ครูเชื่อว่าจากการทดลองของเรานะคะนักเรียนเนี่ยจะต้องตอบได้นะคะว่า อาหารที่พืชสร้างขึ้นก็คือแป้งค่ะแต่ จริงแล้วอาหารที่พืชสร้างขึ้นนะคะในขั้นตอนแรกจะได้น้ำตาลออกมานะคะนักเรียนแล้วน้ำตาลนะคะก็จะถูกลำเลียงไปยังส่วนต่างๆของพืชค่ะและส่วนที่เหลือน้ำตาลก็จะถูกเปลี่ยนแปลงไปอยู่ในรูปของแป้งแล้วก็ไปสะสมไว้ที่ใบนั่นเองค่ะนักเรียนดังนั้นนะคะจากการทดลองของเราเราจึงพบว่าในใบพืชมีแป้งสะสมอยู่นั่นเองค่ะ แล้วนักเรียนบอกได้หรือยังคะว่าการสร้างอาหารของพืชนั้นจะต้องใช้อะไรกันบ้าง ครูเชื่อว่านักเรียนนะคะจะต้องตอบถูกกันแน่ๆเลยค่ะเดี๋ยวไปดูเฉลยกันเลยดีกว่าค่ะ เอาละค่ะและสำหรับสิ่งที่พืชนะคะจะต้องใช้ในการสร้างอาหารหรือใช้ในกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงนั้นนะคะก็คือจะต้องใช้แสงค่ะซึ่งแสงนี้นะคะก็จะมาจากดวงอาทิตย์นั่นเองค่ะต่อมานะคะก็จะใช้แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ค่ะซึ่งมีอยู่ในอากาศโดยทั่วไปนะคะหรือแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ที่มาจากการหายใจออกของมนุษย์และสัตว์นั่นเองค่ะซึ่งแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์นะคะก็จะเข้ามาทางปากใบนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะก็จะใช้น้ำนั่นเองค่ะซึ่งน้ำนะคะก็คือน้ำที่พืชนะคะได้ทำการดูดผ่านรากแล้วก็ลำเลียงผ่านลำต้นขึ้นมาสู่ใบนั่นเองค่ะ และสิ่งสุดท้ายที่จะใช้ในกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงนั้นก็คือคลอโรฟิลล์ค่ะซึ่งคลอโรฟิลล์ก็คือสารสีเขียวที่มีอยู่ในใบพืชที่มีหน้าที่ในการดูดกลืนแสงนั่นเองค่ะ ตรงนี้นะคะสามารถสรุปได้ว่าสิ่งที่พืชจะใช้ในกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงคือ 1. แสง 2. แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ 3. น้ำ และ 4. คลอโรฟิลล์นั่นเองค่ะ แล้วนักเรียนทราบไหมคะว่าเมื่อพืชได้ทำการสร้างอาหารหรือทำการสังเคราะห์ด้วยแสงเสร็จแล้วเนี่ยสิ่งที่พืชจะได้คืออะไรบ้างคะ เอาละค่ะและสิ่งที่พืชจะได้นะคะจากกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงก็อยู่ทางด้านนี้เลยค่ะ สิ่งที่จะได้นะคะก็จะมีน้ำตาล แก๊สออกซิเจน แล้วก็น้ำค่ะ ซึ่งสิ่งที่พืชสร้างอาหารออกมาได้แล้วนะคะ ก็จะอยู่ในรูปของน้ำตาลค่ะ และน้ำตาลนะคะก็จะถูกลำเลียงไปเลี้ยงส่วนต่างๆของพืชนะคะ และส่วนของน้ำตาลที่เหลือค่ะ ก็จะถูกนำไปเก็บสะสมไว้นะคะ โดยจะถูกเปลี่ยนให้อยู่ในรูปของแป้งค่ะ ส่วนแก๊สออกซิเจนนะคะ พืชก็จะทำการคายออกมาจากทางปากใบนะคะ แก๊สออกซิเจนเนี่ยก็จะช่วยให้อากาศบริสุทธิ์ค่ะ แล้วก็เป็นแก๊สนะคะที่มนุษย์เราใช้ในการหายใจด้วยค่ะ ต่อมาค่ะสิ่งที่พืชจะคายออกมาอีกอย่างนะคะ ก็คือน้ำนั่นเองค่ะ ซึ่งพืชนะคะจะทำการคายน้ำออกมาจากทางปากใบ แล้วก็ช่วยให้อากาศชุ่มชื้นค่ะ และจากแผนผังตรงนี้นะคะ เราจะเห็นได้ว่าใบพืชนั้นนะคะ จะมีหน้าที่ในการสร้างอาหาร หายใจ แล้วก็คายน้ำด้วยค่ะ โดยใบพืชนะคะ ก็จะทำการสร้างอาหารออกมาในรูปของน้ำตาล แล้วก็นำไปเก็บสะสมไว้ในรูปของแป้ง และใบพืชก็มีการหายใจ โดยนำแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์เข้าไป แล้วก็ปล่อยแก๊สออกซิเจนออกมาค่ะ และพืชก็ยังมีการคายน้ำอีกด้วยค่ะ ในส่วนของการคายน้ำของพืชนะคะ ถ้าเราอยากทราบว่าพืชมีการคายน้ำจริงหรือไม่ นักเรียนสามารถที่จะลองทำการทดลองได้เองที่บ้านเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าที่บ้านของนักเรียนนะคะ มีต้นไม้ต้นอะไรก็ได้ค่ะ ที่อยู่กลางแจ้งนะคะ นักเรียนสามารถที่จะนำถุงพลาสติกค่ะ ไปครอบนะคะ ที่ใบไม้บริเวณกิ่งใดกิ่งหนึ่งก็ได้ค่ะ แล้วก็ทำการมัดไว้นะคะ แล้วก็ทิ้งระยะเวลาไว้นะคะ สัก 1 ชั่วโมงถึง 2 ชั่วโมงก็ได้ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็สามารถไปทำการสังเกตได้เลยค่ะ เมื่อนักเรียนนะคะ ลองทำดูแล้ว สิ่งที่เราจะสังเกตเห็นนะคะ คือเราจะเห็นมีหยดน้ำเล็กๆค่ะ เกาะอยู่ที่ภายในถุงนะคะ ซึ่งหยดน้ำเหล่านั้นค่ะ จะเกิดมาจากการคายน้ำของพืช ซึ่งพืชจะคายน้ำในรูปของไอน้ำค่ะ แล้วก็เมื่อเป็นไอน้ำนะคะ เคลื่อนที่ไปชนกับถุงพลาสติกนะคะ ก็จะเกิดการควบแน่นเปลี่ยนแปลงนะคะ กลายไปเป็นหยดน้ำเล็กๆ ที่เกาะอยู่ภายในถุงพลาสติกนั่นเองค่ะ ซึ่งการคายน้ำของพืชนะคะ ก็จะเกิดจากกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสง และเกิดจากปริมาณน้ำในต้นพืชที่มีมากจนเกินพอค่ะสำหรับการคายน้ำของต้นพืชก็มีประโยชน์นะคะนักเรียน การคายน้ำของต้นพืชจะช่วยในการลำเลียงน้ำของต้นพืชได้ค่ะ ถ้าหากว่าพืชนะคะคายน้ำออกไปมาก ก็จะมีการลำเลียงน้ำเข้ามายังต้นพืชมากเช่นเดียวกันค่ะทำให้ใบพืชนะคะ มีความชุ่มชื้นและช่วยลดอุณหภูมิภายในลำต้นและภายในใบด้วยค่ะ เอาละค่ะนักเรียน และครูก็มีคำถามมาถามนักเรียนเพิ่มเติมอีกด้วยนะคะ เรานะคะจะสังเกตเห็นได้ว่าใบของพืชแต่ละชนิดนั้นมีรูปร่างแตกต่างกัน ใบของพืชบางชนิดมีรูปใบกลม บางชนิดมีรูปใบหยัก บางชนิดมีรูปใบเป็นเส้น บางชนิดมีรูปใบเป็นรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูน และบางชนิดมีรูปใบเป็นรูปใบรีค่ะ แต่ นักเรียนเคยสงสัยไหมคะว่าใบพืชเมื่อมีรูปร่างแตกต่างกันจะสร้างอาหารได้เหมือนกันหรือไม่คะ ครูเชื่อว่าจากบทเรียนที่เราเรียนมาเนี่ยนักเรียนนะคะน่าจะตอบถูกกันทุกๆคนเลยนะคะคำตอบก็คือสามารถสร้างอาหารได้นั่นเองค่ะเนื่องจากว่าในใบของพืชมีสีเขียวไม่ว่าจะมีรูปร่างลักษณะแบบใดก็ตามค่ะก็สามารถที่จะสร้างอาหารได้เหมือนกันค่ะ เอาละค่ะและคำถามต่อมานะคะที่ครูอยากจะถามนักเรียนเพื่อจะลองตรวจสอบความรู้ของนักเรียนดูนะคะนักเรียนคิดว่าการสังเคราะห์ด้วยแสงเนี่ยจะเกิดขึ้นเฉพาะบริเวณใบพืชหรือไม่คะ จากการที่เรานะคะได้ทำการเรียนในเรื่องของใบพืชวันนี้เราจะเห็นได้ว่าใบพืชนั้นมีการสังเคราะห์ด้วยแสงและมีการสร้างอาหารเกิดขึ้นใช่ไหมคะ แล้วการสร้างอาหารเนี่ยจะเกิดขึ้นแค่ที่ใบพืชหรือเปล่านะ นักเรียนตอบได้ไหมคะ เอาละค่ะครูขอเฉลยเลยแล้วกันนะคะนักเรียนคำตอบก็คือ พืชไม่ได้สร้างอาหารได้เฉพาะในใบพืชนะคะแต่ว่ารากลำต้นแล้วก็ดอกที่มีสีเขียวเนี่ยจะสามารถสังเคราะห์ด้วยแสงได้เช่นเดียวกันค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียนหลังจากที่เรานะคะได้เรียนรู้ในกิจกรรมที่ 1.2 ใบของพืชทำหน้าที่อย่างไรกันไปแล้วนะคะและครูก็ได้ทำการถามคำถามนักเรียนนะคะเพื่อตรวจสอบความเข้าใจกันไปแล้วครูเชื่อว่าตอนนี้นักเรียนทุกคนนะคะคงจะทราบกันแล้วใช่ไหมคะว่าใบของพืชนั้นทำหน้าที่อะไรกันบ้าง เอาละค่ะจากบทเรียนนี้นะคะเดี๋ยวเราไปสรุปความรู้กันก่อนดีกว่าค่ะ สรุปความรู้ที่เราได้เรียนรู้กันในวันนี้นะคะใบของพืชนั้นมีหน้าที่ในการสร้างอาหารโดยการสังเคราะห์ด้วยแสงค่ะและนอกจากใบของพืชจะทำหน้าที่ในการสร้างอาหารแล้วใบของพืชก็ยังมีหน้าที่ในการหายใจและคายน้ำด้วยค่ะ สำหรับอาหารที่พืชสร้างขึ้นนั้นก็คือน้ำตาลค่ะโดยพืชจะสะสมน้ำตาลส่วนหนึ่งไว้ในรูปของแป้งซึ่งเราสามารถทำการทดสอบได้โดยการใช้สารละลายไอโอดีนนั่นเองค่ะ เอาละค่ะและตอนนี้นะคะเราก็เรียนจบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการทำกิจกรรมที่ 1.2 ใบของพืชมีหน้าที่อย่างไรครูเชื่อว่าตอนนี้นักเรียนทุกคนนะคะคงจะเข้าใจหน้าที่ของใบพืชกันแล้วใช่ไหมคะสำหรับบทเรียนในครั้งต่อไปค่ะเราจะไปเรียนในกิจกรรมที่ 1.3 ดอกของพืชทำหน้าที่อะไรกันค่ะสำหรับวันนี้ครูก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ